손을 제일 빨리 드셨는지도 같이 봐주셔야 돼요, 규현 씨.
ตกลงกันได้ดีว่าใครจะเป็นคนยกพร้อมนะดูโจทย์แรกครับ1 2 3เดี๋ยว คุณเป็นมักเน่ที่ไร้กาจมาก เร็วเกินไปตอบได้เหรอ เดี๋ยวก่อนนะผมขอนับก่อนดูนะ kyuhyun ดูนะครับเอามือจับติ่งหูไว้คนไหนที่ยก1 2 3คนไหนฮะ โอเค คำตอบคือรสชาติอะไรครับ
Spicy บาร์บีคิวเกาหลีค่ะ
สไปซี่บาร์บีคิวเกาหลี ถูกไหมฮะ
확실해요?
แน่ใจเหรอคะ
기회 다시 한번 줄게요.
เขาให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ ให้โอกาสด้วยให้โอกาสด้วย
잘 생각해 보 세요. 잘 생각해.
ลองคิดใหม่ดูอีกที 아니에요, 맞대요.
맞아요?
จริงเหรอคะ
정답입니다.
ถูกต้องค่ะ
โอ้ เข้ารอบเลยครับเชิญรอเลยครับโอ้โห
라운드에 진출하셨고
นะฮะเก่งมากเก่งไหมฮะ เก่งมาก kyuhyun เก่งมาก